ชื่อสุมิตราทองเงิน section 6131 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ดูบทที่ 7 นะคะ ผลิตภัณฑ์ค่ะ องค์ประกอบนะคะ ก็ได้แก่ 1 ผลิตภัณฑ์หลัก 2 คือผลิตภัณฑ์ที่มีตัวตนนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีตัวตนก็ได้แก่คุณภาพ รูปร่างลักษณะ รูปแบบ การบรรจุ หีบห่อ ตราสินค้า ค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ควบนะคะ ก็ได้แก่การติดตั้ง การขนส่ง การประกัน การให้สินเชื่อ และการให้บริการอื่นๆนะคะ ต่อไปเป็นประเภทของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ได้แก่ 1. จำแนกอายุตามการใช้งาน ก็ จะเป็นแบ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คงทนกับผลิตภัณฑ์ที่ไม่คงทนนะคะ ต่อไป 2 ตามกายภาพของผลิตภัณฑ์ ก็จับต้องได้ กับไม่ได้ ต่อไป 3 เป็นตามวัตถุประสงค์และพฤติกรรม ของผู้ซื้อ ก็ได้แก่สินค้าบริโภค และก็สินค้าอุตสาหกรรม ต่อไปเป็นตราสินค้าหรือป้ายฉลากนะคะ ก็ได้แก่ ยี่ห้อ ชื่อตราสินค้า เครื่องหมายของตราสินค้า โลโก้ ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร แล้วก็คำขวัญ หรือสโลแกนนะคะ ต่อไปเมทริก แกนนอน คือส่วนครองตลาดเปรียบเทียบ ส่วนแกนตั้งคืออัตราการเจริญเติบโต ขอบคุณค่ะ